ครับผมท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116ครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน ขอบคุณทุกแนวทาง ทุกข้อมูลที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำเป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยขอบคุณมากเลยคลิปนี้แนวทางนี้ครับ ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 กรกฎาคมเราไปชมกันเลยเจ้านี้ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางเลขกำลังวันเสาร์ฝากมา3ตัว0 3 4 0 3 4ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง เด่น2ตัว บน57 57อดีตที่แล้ว67ก็ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา57 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับเด่นบน3ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา4 5 6 4 5 6ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาครับ เจ้านี้ คี ฝากมาคู่ล่าง ใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ ฝากมา8คู่ สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา41 51 61 48 58 68และก็ เน้น18ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง เจ้านี้ครับ เมษา แนวทาง2ตัวบน14 17 41 45 72 74 75 47 54 57 71เน้น17 45 54 71ต่อมาครับเมษาแนวทาง3ตัว V20 017 047 475 572 645 671 91 4941 954 957 471 472 574 641 674 741 945 947 974 975ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของ เมษา ฝากมาเด่นสอนอโบน V3 84 84 ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทางของ โป แนวทางดับ10ล่าง ฝากมาดับ4ฝากมาดับ4อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ1ต่อมาใบนี้ครับ เป็นแนวทางดับ10ล่าง ใบที่6ของโปฝากมาดับ4อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับ8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ4ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วเนาะ อดีตเก่าที่แล้วสอนอล่าง30ผ่าน อดีตก่อน09ก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา46นะ46แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา คู่2ตัว46อดีตที่แล้ว30แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา46แนวทางคู่2ตัว ต่อมาครับใบนี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง2ต่อบนล่าง ฝั่งซ้ายก็ ฝากมา89ฝั่งขวาก็ฝากมา33ก็เป็นแนวทาง เด่นบนล่าง ต่อมาครับใบนี้โคนพี่พร แนวทาง10ล่าง4ตัว0246 0246ฟังมา4ตัว อดีตที่แล้ว1357แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0246ต่อมาใบนี้ครับสายทหารฝากมา สายทหารฝากมาวิ่ง ตัวเดียว9วิ่ง9ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับเคน โบนชุดเตน อดีตที่แล้วฝั่งซ้ายผ่าน27 28 27 28ในทำไมนี่ก็ฝากมาฝั่งขวา51 52 53 59 61 69 71 79 83ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ก็เป็นแนวทางของชนะพล แนวทางหลักร้อย3ตัว517 517ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาใบนี้ครับแนวทางหน่วยล่าง4ตัว ฝากมา5163 5163ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ฝากมา อดีตที่แล้ว2830ก็ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา5163ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม